กลับสวัสดีนักลงทุนนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 12 พฤษภาคมอย่าลืมคอร์สเรียนออนไลน์ครูเปานะครับนอกจากจะเป็นคอร์สเรียนที่ไม่จำกัดอายุแล้วเรายังมีบริการคอร์สเรียนสดแถมให้อีกด้วยนะครับในส่วนของห้อง Signal นะครับมีบริการการไลฟ์สด 3 รอบต่อ 1 วันมีกลุ่มไลน์ให้เข้าค่าบริการเพียงวันละ 39 บาทเท่านั้นเน้นทองคำและสกุลเงินหลักครับผม Think Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกไม่จำกัดกลยุทธ์การเทรดอย่าลืมงานสัมมนาดีๆนะครับจาก Think Seminar ใครสนใจเรียนเชิญที่ Think Market Thailand Facebook Fanpage ได้เลยครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงเช้านี้เราจะมาเข้าสู่ประเด็นเกี่ยวกับในเรื่องของตัวโควิด -19 ก่อนนะครับยอดผู้ติดเชื้อรวมล่าสุดทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 4,253,802 รายครับผู้เสียชีวิตรวม 287,250 รายในขณะเดียวกันผู้ที่รักษาหายดีแล้วนะครับ 1,527,029 รายครับผม ตัวเลขภาพรวมนะครับตลอด 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกามีการพบเจอเพิ่มนะครับ 18,196 รายครับมีเสียชีวิตเพิ่มเติม 1,008 รายตัวเลขจริงๆตัวนี้ของสหรัฐอเมริกาเริ่มมีการปรับตัวลดลงนะครับนักทุนแต่สิ่งที่กำลังเพิ่มขึ้นคือรัสเซียครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่ารัสเซียเจอผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาอยู่ที่ 11,656 รายครับเสียชีวิตรวม 94 รายเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งก็ยังถือว่าเป็นจำนวนน้อยอยู่ครับ ทีนี้เรามาดูข่าวดีกันบ้างครับนักลงทุนข่าวดีก็คือว่า กระทรวงสาธารณสุขของอิตาลีนะครับมีการรายงานการตรวจพบผู้ป่วยเสียชีวิตจากโรค ติดเชื้อนะครับโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะครับรายวันน้อยที่สุดรวมทั้งจำนวนยอดผู้ติดเชื้อนะครับรายใหม่น้อยที่สุด ในรอบรวมกว่า 2 เดือนข่าวตัวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีครับผมเพราะเราลองดูจากในภาพนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่า ประเทศในกลุ่มของตัวสหภาพยุโรปเนี่ยเริ่มทยอยปรับตัวลดน้อยลงมาแล้วนะครับผมยอดผู้ติดเชื้อรวมเนี่ยจะอยู่ที่หลักร้อยกันเกือบจะทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเยอรมนีนะครับผมแล้วก็ยอดผู้เสียชีวิตด้วยเหมือนกันถือว่าเป็นอะไรที่มีความคืบหน้านะครับแต่ในขณะเดียวกันครับเรามาดูทางรัสเซียกันบ้างนะครับนักลงทุนรัสเซีย คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินครับเขาสั่งผ่อนคลายมาตรการการล็อกดาวน์ทั้งประเทศเลยนะฮะเริ่มให้ธุรกิจบางอย่างกลับมาเปิดทำการได้ในวันที่ 12 พฤษภาคมหรือว่าวันนี้เลยครับแม้ว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิดนะฮะจะเพิ่มขึ้นแต่อันดับ ที่เท่าไหร่ครับอันดับที่ 4 ของโลกใบนี้นะครับถ้าเป็นตัวเลขล่าสุดเลยนะคือนักลงทุนครับไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อของรัสเซียเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่มีการปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆเลยแต่ว่าทางวลาดิเมียร์ปูตินนะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีเนี่ยก็ได้ออกมาแถลงการนะครับว่า การประกาศนะครับยุติมาตรการการหยุดงานนะครับก็คือยกเลิกการล็อกดาวน์ไปนะครับผมหลังจากมีการบังคับใช้มานานกว่า 6 สัปดาห์นะครับโดยมีการระบุว่าช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับผมทำให้ประเทศสามารถที่จะเตรียมความพร้อมต่อระบบของสาธารณสุขแล้วก็ช่วยหลายพันชีวิตเอาไว้ได้ก็คือในมุมมองของทางประธานาธิบดีเนี่ยเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ที่เราได้หยุดประเทศไปนะครับผมตอนนั้นเนี่ยเขาได้ไปเตรียมความพร้อมในเรื่องของสาธารณสุขมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เลยได้มีการผ่อนคลายในเรื่องของมาตรการการล็อกดาวน์ครับเราก็ต้องช่วย ลุ้นนะครับนักลงทุนครับว่าจะสำเร็จตามที่เขาคาดหวังกันเอาไว้หรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับนักลงทุนครับเรามาดูในส่วนของตัว ราคาน้ำมันดิบกันบ้างดีกว่าครับเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นครับถ้าเป็นในช่วงเวลาประมาณนะครับ20 นาฬิกากว่าๆเนี่ยมันมีจังหวะหนึ่งครับนักลงทุนที่ราคาน้ำมันดิบ WTI นะครับมีการปรับตัว สูงขึ้นนะครับเป็นสัญญาน้ำมันดิบส่งมอบในเดือนมิถุนายนปรับตัวสูงขึ้นไปแตะระดับ 25.10 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลครับผมถามว่าตัวนี้มีข่าวดีไหมก็จะเป็นข่าวที่ผมได้รายงานให้ทุกๆท่านทราบไปนะครับเกี่ยวกับการที่ว่าทางกระทรวงพลังงานซาอุดิอาระเบียนะครับเขาบอกว่ารัฐบาลเนี่ยได้สั่งการให้ซาอุดิอารามโกนะฮะซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันของซาอุดิอาระเบียลดกำลังการผลิตเพิ่มเติมอีก1ล้านบาร์เรลครับในเดือนมิถุนายนนะครับพฤษภามิถุนาก็จะเป็น เดือนหน้านะครับเดือนหน้านะการลดการผลิตดังกล่าวนะครับนักลงทุนส่งผลให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยลดกำลังการผลิตรวม 4.8 ล้านบาร์เรลต่อวันเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้าหรือว่าเดือนเมษายนครับแล้วก็จะทำให้ภาพรวมนะครับของทางซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับผลิตน้ำมันรายวันอยู่ที่ 7.492 ล้านบาร์เรลต่อวันครับในเดือนมิถุนายนซึ่งก็คือเดือนหน้านะครับซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีที่อาจจะช่วยหนุนราคาน้ำมันในช่วงนี้เนี่ยให้ไปยืนเหนือนะครับในราคาดังกล่าวก็เป็นได้เหมือนกันนี่คือความสำคัญตรงนี้เลยนะครับเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าสถานะตลาดในช่วงเช้านี้เนี่ยเป็นอย่างไรครับก็แน่นอนว่า ออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดาอยู่ที่ท้ายของตาราง JPY อยู่ที่หน้าของตารางตัวนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับออสเตรเลียมีข่าวอะไรครับมีข่าวตรงนี้เลยว่า ประเทศจีนนะครับได้มีการนะครับผม import ban ก็คือห้ามการนำเข้าจากโรงฆ่าสัตว์สัญชาติออสเตรเลียรวมด้วยกันทั้งหมดเนี่ย4แห่งนะครับมี3ที่ในควีนแลนด์นะครับแล้วก็อีก1ที่อยู่ใน New South Wales นะครับตัวนี้ถามว่าเอ๊ะเป็นเพราะอะไรคุณจำที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานได้ไหมครับบอกแล้วนักลงทุนนะฮะว่าให้ระมัดระวังนะเกี่ยวกับข่าวที่จีนจะมีการขึ้นภาษีสินค้าของทางออสเตรเลียแต่ข่าววันนี้มาเนี่ยเป็นการห้ามการนำเข้าเลยก็คือในส่วนของพวก red meat นะครับเนื้อแดงนะครับผม นอกจากนี้คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีข่าวตรงที่ว่าทางการจีนนะครับเขาได้มีการปักธงแล้วนะมีการแผนนะครับแพลนออกมาว่าจะทำการขึ้นภาษีนะครับประมาณ 80% ให้กับข้าวบาเล่ที่นำเข้าจากทางออสเตรเลียทีนี้ปัญหามันเกิดจากอะไรมันไม่ใช่เรื่องของจีนกับอเมริกาแล้วนะครับมันเกิดจากปัญหาที่ว่านายกรัฐมนตรีมอริสันครับของทางออสเตรเลียเนี่ยไปกดดันรัฐบาลจีนครับบอกว่าคุณช่วยตามหาต้นตอการเกิดโควิด -19 ให้ไวๆนี้เลยนะครับผมให้ด่วนที่สุดเลยนะเพราะว่าทั่วโลกตอนนี้กำลังกดดันจีนอย่างมากและก็สืบเนื่องจากว่าออสเตรเลียนะครับผม เขาทำการค้ากับประเทศจีนค่อนข้างเยอะนะครับเปรียบเสมือนกับว่าจีนเนี่ยเป็นลูกค้ารายใหญ่ที่สุดของเขาเพราะฉะนั้นจีนก็อาจจะใช้ในตัวนี้เนี่ยเป็นการตอบโต้กับคำเรียกร้องของนายกรัฐมนตรีมอริสันก็เป็นได้เหมือนกันนะครับนี่ก็จากที่สำนักข่าวรายงานมานะครับจริงๆข่าวแบบนี้เนี่ยมันมาได้ประมาณสัก 2-3 สัปดาห์แล้วนะครับแต่ก็ เพิ่งจะเริ่มมีผลใช้เนี่ยแหละถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนะครับกับตัวของออสเตรเลียอย่างมากเลยเพราะฉะนั้นนักลงทุนครับระมัดระวังกันด้วยนะอีกตัวข่าวหนึ่งก็มาอีกแล้วนะครับผม <laughs> นะครับคุณลุงโดนัลด์ทรัมป์นะครับผมซึ่งได้ออกมากล่าวล่าสุดนะครับผมจากทาง White House หรือว่าทำเนียบขาวเขาบอกว่าผมก็ไม่ได้สนใจนะที่จะต้องมาเปิดการเจรจาอะไรใหม่กับประเทศจีนนะครับเขาใช้คำนี้เลยนะว่า I'm not interested นะครับผมคำนี้จากนั้นก็มีการพูดอีกว่า let's see นะครับ if they live up on ขออภัยครับ live up to the trade they sign ก็คือในลักษณะทำนองที่ว่า ต้องมาดูนะครับว่าพวกเขาเนี่ยนะครับผมจะทำตามในสิ่งที่เขาได้ตกลงกันเอาไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่า เพราะถ้าเกิดว่าทำตามไม่ได้นะฮะโดนัลด์ทรัมป์ก็มีโอกาสที่จะขึ้นภาษีการค้าอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นในข่าวดังกล่าวครับถือว่าไม่ได้เป็นข่าวดีให้กับตัวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เลยนะครับสำหรับในช่วงเช้านี้เพราะฉะนั้นใครที่เทรดอยู่ยังไงก็ระมัดระวังไว้นะครับมีข่าวจากทั้งสองฝั่งเลยนะคือกระทบกับออสเตรเลียเนี่ยเต็มๆอยู่แล้วแล้วนิวซีแลนด์เนี่ยก็โดนผลพวงมาต้องเรียกว่าแบบนั้นเลยนะครับนอกจากนี้นะครับการที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์กล่าวถึงการเจรจาการค้ากับจีนเนี่ยหลังจากนั้นก็มีการกล่าวต่อเกี่ยวกับในเรื่องของตัว payroll tax เหมือนกันซึ่งก็คือในเรื่องของการนะครับผมปรับลดในส่วนของภาษีนะครับผมรายได้ตรงนี้เนี่ยซึ่งอาจจะมีการปรับลดไปในมาตรการการกระตุ้นครั้งหน้านะครับมีการเน้นย้ำอย่างมากเลยแต่ทีนี้คุณเพโลซี่นะครับก็ได้ออกมากล่าวเหมือนกันว่า ไอตัวมาตรการการกระตุ้นครั้งต่อไปเนี่ยนะครับมันจะต้องมีจุดประสงค์เพื่อที่ว่าเป็นการกลับไปเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งตัวนี้นะครับก็ต้องมาดูนะฮะว่าเขาจะตกลงกันได้หรือเปล่ายังไงตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามครับเพราะว่ามันมีผลกระทบต่อ US ดอลลาร์แล้วก็ราคาทองคำด้วยเหมือนกันนักลงทุนครับใครที่จะเทรดสกุลเงินปอนด์ยังไงวันนี้ผมฝากระมัดระวังนิดนึงนะบ่าย 3:30 นเป็นต้นไปเนี่ยจะเริ่มมีการเกริ่นแล้วนะครับในเรื่องของหัวข้อการเจรจาครับผมซึ่งหัวข้อเนี่ยเราก็ได้คุยกันไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งครับมีข่าวด่วนเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทุกท่านทราบสำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะครับต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ